คุณครูจงจิตต์ อินทจักร เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี สมรสกับนายสมศักดิ์ อินทจักร มีบุตรจำนวนสองคน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาตอนปลาย หรือ ป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านกม สิบแปด บุญชอบสาครินทร์ บ้านด่านสันติราษฎร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มัธยมศึกษาตอนต้น หรือ มศสาม โรงเรียนเบตงเวรราชประสาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระดับ ปกศต้น จากวิทยาลัยครูยะลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ระดับปริญญาตรี สาขาการประถมศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านใหม่วันครู สองพันห้าร้อยสาม ตำแหน่งปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ระดับคศสาม โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และทำงานด้วยความสำนึกในคุณของแผ่นดิน สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ คือ ใช้ชีวิตที่พอเพียงและจิตอาสาเพื่อชุมชน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ความดี
ให้สมกับได้ขึ้นชื่อว่าครู
ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะอุทิศตน
โล่เหรียญทองระดับประเทศวิเศษล้ำ สมดั่งคำครูสอนดีศรีสมัย คุณธรรมจริยธรรมนำหัวใจ อุปนิสัยใจเย็นเป็นผู้นำ กุลสตรีอ่อนหวานการงานเยี่ยม หัวใจเปี่ยมเมตตาอย่าสงสัย คุณความดีที่สั่งสมด้วยหัวใจ ท่านทำไว้เราจดจำมิลืมเลือน ความพยายามอยู่ที่ไหนท่านได้ชี้ ความสำเร็จอยู่ที่นี่ดังที่เห็น นำมาเป็นแบบอย่างไม่ยากเย็น สอนศิษย์เน้นเป็นคนดีศรีสังคม วันเกษียณเดือนกันยาอาลัยรัก ครูจงจิตต์ อินทจักรแสนรักยิ่ง ขอโอบกอดบอกรักท่านจากใจจริง อาลัยยิ่งเชิดชูท่านนิรันดร์เอย